สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี
ที่เราผมจอดลงคิวแม่
ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ
ลงคิวแล้วก็เลียนไป
หม่องที่
นอดเลี้ยวซ้ายไปฟัน ตรงไปโรงงานที่ไทยเลยฟัน เรียน
โอ้ <laughs> โอ้โอ้
สถานที่แน่นอน
โอ้สถานที่แน่นอนตัวนี้ ถึงแล้วถึงแล้วครับพี่น้องครับหม่องที่
อันนู้นหลายหลายดอกทานตะวัน
เราจะทำการแสดงการ โอ้อุดมศึกษาน้อมเกล้ากบินบุรีเด่น
แปดโมงยังเนี่ยยังไม่บอก
ฮะ
แปดโมงนี่เรียนมาจอด
เอาทางใดเรามองเขาทางไหน โอ้ เราจะได้มาเต้นดี เราจะได้มาเต้นดีป่านรถหมอลำเด้อ
เราตอนนี้ก็ว่าลูกหมอลำนี่แหละเนาะ
โอ้ นี่ที่เลี้ยวเขานี่ที่ โอ้มองขึ้นไหม
แต่บ่มีทางเดียว
นี่ดิมองกระสอบเขาว่างเห็นไหม ขึ้นได้ปะนั่น
แม่นแม่นบ่
แม่น
โอ้ยไปบ่ได้หรอกลูกเมียเดี๋ยวต้องไปดูก่อนพูดแม่นเขาทั้งคุณหรือ คุณทั้งคุณ
นี่แหละมองนี่แหละ เอาเปิดประตูไว้นะเดี๋ยวลงไปบ้าง โอ้เข้ามา หนีจากกรุงเทพมาทางถิ่นอีสานแล้วบัดนี้หนาวพี่น้อง <laughs> อากาศคนละอย่างกันเลย มีหมองนี้แหละแม่มีหมองนี้แหละมีหมองนี้แหละ ไป แม่ นี่แหละมีตรงนี้แหละ มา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  เลยเลยเลย มาเลยมาเลย จะเฝ้าจะเฝ้าขึ้นล้อจะเฝ้าขึ้นล้อ
ยาวมาก่อนยาวมาก่อน
มามา เอาตรงมามันตรงมา อย่าเบามันเบาบ่ขึ้นดิ นั่นละ เลยบัดนี้เลยเลย โค้งไปพุ่นเลยพุ่น ตามทางไปเลยพุ่น อ้าวขึ้นได้แล้วขั้นที่สองครับพี่น้องครับเหลือขั้นที่สามมัน เลยเลยเลยตรงมาตรงมา ไป
ขึ้นรถบ่เจ้ากินเนิน
บ่ผมยัง ขึ้นได้ถึงสามขั้นแล้วครับพี่น้องครับ สถานที่สุดยอดมากพี่น้อง เป็นเดิน สนามหญ้า เดินสนามกีฬาป่ะนะ <coughs> พี่น้องแฟนคลับชาวกบินบุรีนะครับหรือว่าอำเภอใกล้เคียง อย่าลืมมาให้กำลังใจบุรีสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำคาราวานลำเพลินมาฝากพี่ฝากน้อง มือแรงมาจากมายาลำเพลินนำกันครับพี่น้องครับ เสร็จจากการจากงานแล้ว อาบน้ำอาบท่ากินข้าวแรงแล้วออกมาเลย พอถึงบ้านเขาเล่นตะเวนครับพี่น้องครับ สตาร์ทคือสองทุ่มครึ่งแล้วครับพี่น้องมื้อแลง ยันสว่างพุ่นแล้ว เขาเจ้ารถมาเกียรพื้นที่ให้เพียงเพียงกัน หันเพียงเพียงกันพี่น้อง <coughs> นี่อยู่โรงเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพี่น้อง น้อมเกล้ากบินบุรี ตำบลหนองกี อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าโอ้ มาเลยมาเลยเรียนตามก้นกันมาเลย เวทีเขาสิอยู่ทางไหนน้อนี่เนาะ อยู่ฝั่งนี่บ่อยู่ทางนี่บ่พี่น้อง จ้าแม่นอยู่เดินนี่อยู่ รถแผนกคอนวอย เฮาก็มาฮอดเกือบหมดทุกคันแล้วครับพี่น้องครับ รถเครื่องประดับมาฮอดแล้ว โอ้เครื่องเครื่องทำไฟก็มาฮอดแล้วรถตู้มาฮอดแล้ว รถเวทีก็มาฮอดแล้วพี่น้อง สนามหญ้ามื้อนี้สุดยอดมากเลย โอ้สงสัยสิแม่นหม้องนี้แหละพี่น้องมีฮอดเครื่องประดับไฟพร้อม นี่ล่ะเดินนี่แหละ โอ้ยดอกทานตะวันไหม โพดโพดแต่ว่า งามเนาะงามเนาะ หน้าหนาวนี่ ปลูกผักปลูก ต้นดอกไม้ ดอกไรเกิดดีพี่น้องงามดี พูดนะ ป่าทานตะวันเขียวขนาดเลยโอ้ เหลืองอารามเลย เหลืองปนเขียวพี่น้องโอ้สุดยอด โอ้รถการใช้วิไลศิลป์มาหอดแต่เช้าเลย ผู้ใดอยากมาถ่าย รูปก็มาถ่ายได้พี่น้องพุ่นดอกทานตะวัน เหลืองอารามงามตาขนาดเลย ถ่าย ถ่ายบ่ถูกทางพี่น้อง <coughs> ต้องหันไปจังซี่เนี่ย พุ่นน่ะ <coughs> ป่าบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่คืออยู่โรงเรียนอุดมศึกษา กบินทร์บุรีพี่น้อง พูดนะ ต้องถ่ายทางนี้ค่อยสีเหลืองพี่น้องพูดอ่ะโอ้ยสุดยอดเลย อาสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ เอาไว้กับวิวงามๆสวยๆของดอกทานตะวัน โฟนนะ เหลืองงามพี่น้องพูน ยาวจนฮอดพูน เอาจบคลิปนี้อยู่ที่ สวนดอกไม้ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับ